ค่ะ วันนี้ทีม 4Q14 นะคะ จะทำการเปิดห้องเรียนในวันที่ 12 มีนาคมค่ะ พุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยมีครูต้นแบบคือครูสุพรรษา สีโสดาค่ะ ซึ่งสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ 2 นะคะ มีคุณครูผู้ร่วมสังเกตนะคะ คุณครูสุริยาราชพลค่ะ ครูผู้ร่วมเรียนรู้ค่ะ และดิฉันนางสาวภารวีจิตสงฆ์ค่ะ คุณครูผู้ร่วมเรียนรู้ค่ะ และคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์ค่ะ ครูผู้เชี่ยวชาญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณครูต้นแบบนะคะ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดห้องเรียนในวงรอบที่ 6 ค่ะ
สำหรับการเปิดชั้นเรียนในวงรอบที่ 6 นี้นะคะ จะทำการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ 2 ค่ะ เรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/10 จำนวนทั้งหมด 24 คนนะคะ ในวันที่ 12 มีนาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 50 นาทีค่ะ โดยการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ใช้รูปแบบ ของกิจกรรมในลักษณะของการเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะ เทคนิคการร่วมคิดค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกัน ในขั้นตอนที่ 1 คือขั้นสร้างความสนใจหรือว่าขั้นเตรียม ในขั้นนี้นะคะ ครูและนักเรียนจะร่วมกันตั้งประเด็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยนะคะ มีการซักถามระหว่างกลุ่มระหว่างเพื่อนนะคะ แล้วก็คุณครูคอยกระตุ้นคอยเสริมแรงนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ในขั้นตอนที่ 2 คือขั้นของวิเคราะห์กระบวนการเรียนรู้ในขั้นนี้นะคะ ครูจะแบ่งนักเรียนนะคะ ออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ 6 คน จะได้ทั้งหมด 4 กลุ่มด้วยกันนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะสืบค้นข้อมูลนะคะ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าในหนังสือในใบความรู้ที่ครูมอบหมายให้นะคะ ก็จะมีการวิเคราะห์ร่วมกันค่ะ วิเคราะห์ประเด็นนะคะ ประเด็นที่วิเคราะห์นะคะ ตรงนี้เป็นใบเปิดสำหรับนักเรียนไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นประเด็นในด้านการอนุรักษ์ด้านใดบ้างนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดหลายด้านนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์ร่วมกันนะคะ ว่ากลุ่มของตนเองนะคะ จะหยิบยกประเด็นใดขึ้นมาประเด็นตัวอย่างในการที่จะนำเสนอแล้วก็ทำชิ้นงาน mind map ค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 คือขั้นตรวจสอบผลงานและก็ประเมินผลงานนะคะ ในขั้นตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มจะช่วยกันนะคะ ในการนำเสนอผลงานของกลุ่มของตัวเองนะคะ โดยการนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลายนะคะ ไม่ได้จำกัดรูปแบบของการนำเสนอ ซึ่งคุณครูก็มีการให้แนวทางว่าในการนำเสนอครั้งนี้อยากจะให้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาร่วมด้วยนะคะ นอกจากเป็นการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีการวิเคราะห์ร่วมกันนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนระหว่างกลุ่มค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณครูผู้เชี่ยวชาญนะคะ กล่าวให้คำแนะนำสำหรับการเปิดห้องเรียนนะคะ ของคุณครูต้นแบบในรายวิชาประวัติศาสตร์ 2 ค่ะ
ค่ะจากการเปิดชั้นเรียนในวงรอบที่ 6 นะคะของคุณครูสุพรรษาศรีโสดานะคะรายวิชาประวัติศาสตร์ 2 นะคะคุณครูจะสอนในเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยนะคะคุณครูจะสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/10 โดยที่ตามโครงสร้างแผนการจัดการเรียนรู้คุณครูใช้เทคนิค การร่วมคิดนะคะโดยรูปแบบการจัดการสอนนั้นเป็นแบบร่วมมือนะคะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะจากกิจกรรมที่ได้พบจะเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะน่าสนุกและคิดว่านักเรียนในชั้นเรียนนั้นจะให้ความร่วมมือแล้วก็คุณครูจะประสบผลสำเร็จในการเปิด ชั้นเรียนในวงรอบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สำหรับการเปิดห้องเรียนในวงรอบที่ 6 นี้นะคะ เราจะพบกันที่ห้อง 425 ค่ะ ในเวลา 13 นาฬิกาจนถึง 13 นาฬิกา 55 นาทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
13 นาฬิกาถึง 13:50 แอนบอก55